ต่อมาเรามาดูการติดตั้งโปรแกรมฟังเพลงกันนะครับ ก็เปิดเข้าไปที่โปรแกรม หลักการเดียวกันนะครับ เรามีโปรแกรม เล่นเพลงจะมีเป็นสิบ ยี่สิบแล้วเราก็ลงตามที่เราต้องการนะครับ เราจะลงกี่ตัวก็แล้วแต่ หลักการเดียวกันกับลงโปรแกรมดูหนังเมื่อกี้นะครับ ก็ ไม่ต่างกัน แต่ตัวนี้นะครับผมจะใช้โปรแกรม K-Lite นะครับ Code Pack ตรงนี้นะครับลงนะครับ จริงๆบางคนก็ใช้ Winamp นะครับ Winamp อ่า I M นะครับ I M I เอ่อ A I M อย่างเงี้ย หรือฟุตบอลอย่างเงี้ย ที่เป็นโปรแกรมเล่นเพลงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรา เนาะ แล้วแต่เราจะลงโปรแกรมอะไรบ้าง มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แต่ตอนนี้ผมขอลงโปรแกรมนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็มันถามว่าผมจะลบโปรแกรมนี้ออกก่อนไหม เพราะว่าผมเคยลงไว้ในเครื่องแล้ว ผมก็ถอนออกก่อนนะครับ แล้วก็ อ่าผม cancel ให้ดูใหม่ก็ได้นะ ถ้ามันไม่มีโปรแกรมตัวนี้อยู่ในเครื่อง มันก็จะให้เน็กไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้มีโปรแกรมตัวนี้อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ผมลงไว้ มันก็เลยให้ถอนออกก่อนเมื่อกี้ กดเน็กไปนะครับ ก็ จะลงในลักษณะแบบไหนแบบง่ายๆ แบบปกติ หรือว่าแบบขั้น advance หน่อย ก็ ก็เราลงก็ตามที่มันติ๊กให้แหละครับ ปกติก็เน็กต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะให้มันรองรับนามสกุลอะไรบ้าง รองรับไฟล์อะไรบ้างก็ติ๊กเอานะครับ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากมายก็เน็กๆไปนะครับ เน็กๆไป ตอนนี้เหมือนกัน เราจะให้มันโชว์ shortcut ที่หน้าจอไหม จะให้โชว์ที่คลิกลัดไหม จะให้โชว์เดสก์ท็อปเดสก์ท็อปอะไรพวกนี้ไหม ถ้าจะให้โชว์ก็ติ๊กนะครับ อ่า ติ๊กที่หน้าให้มันโชว์ที่หน้าจอหน้าจอพวกนี้ติ๊กได้นะครับ แต่ผมไม่ติ๊กนะ สังเกตไหมหน้าจอผม ผมก็จะเอาไว้เฉพาะโปรแกรมที่สำคัญสำคัญ โปรแกรมไหนไม่สำคัญผมก็จะไม่ติ๊กนะครับ โอเค ผมก็เน็กไป อ่า คราวนี้ การเข้ารหัสเข้าแบบไหน ปกติมันก็จะจะตั้งไว้อัตโนมัติอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับ กดเน็กไป กดเน็กไป แต่มือใหม่หัดอ่านนะ ว่าภาษา หรืออะไรที่มันถามอ่ะเราก็ต้องเลือก ตัวนี้มันถามว่าภาษาหลักเราจะใช้ภาษาอะไร เราก็ใช้ภาษาไทย ภาษารองภาษาอะไรก็ก็เลือกเอา มือใหม่ผมผมไม่แนะนำให้อ่านอย่างนี้ แต่ผม ผมไม่อ่านหรอก เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเรามือใหม่แล้วก็ต้องหัดอ่านเป็น step step ก่อนนะครับ ว่าแต่ละโปรแกรมมันให้ติ๊กทำไมมันให้ตั้งค่าอะไรยังไงทำไมถึงต้องให้ติ๊กไม่ติ๊กได้ไหมก็ต้องอ่านนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าผม next อย่างเดียวนะตอนนี้ จะให้รองรับไฟล์อะไรบ้างนะครับ ติ๊กได้ครับเลือกทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา ไฟล์เสียงเดี๋ยวนี้ฝั่งฝั่งโปรแกรมนี้มันรองรับทั้งวิดีโอทั้งเสียงนะครับคือดูดูหนังได้ด้วยฟังเพลงได้ด้วย เสียงก็เอาทั้งหมดก็ได้เห็นไหมครับนี่คือนามสกุลที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับเหล่านี้ฝั่งนี้ เป็นนามสกุลไฟล์วิดีโอนะครับเราก็จำเอาแล้วกัน ก็จำเอาตัวสำคัญสำคัญนะครับตัวหลักๆมันเนี่ย เอ วี ไอ เอ็ม พี สี่ นะครับ โปรแกรมต่างๆพวก เอ็ม พี จี โอ จี จี พวกนี้นะครับ เอ็ม โอ วี พวกนี้ก็แล้วแต่ไฟล์เสียงเหมือนกันก็ตามนี้ นะครับ โอเคผมเอาทั้งหมดนะผมก็ next ไปมันก็จะรองรับทั้งหมด ระบบเสียงเป็นแบบไหนเราก็ตั้งได้นะครับพวกระบบเซอร์หลอก surround พวกนี้ก็ก็เลือกเอา จริงๆมันก็แล้วแต่โปรแกรมนะโปรแกรมถ้าผมลง Winamp มันก็จะไม่ให้ตั้งขนาดนี้หรอก หรือถ้าผมลงโปรแกรมตัวอื่นฟุตบอลมันก็จะไม่ให้ตั้งขนาดนี้ถ้าผมลงโปรแกรมอิมก็มันก็ไม่ตั้งขนาดนี้นะครับ มันก็อยู่ที่โปรแกรมที่เราลงผมถึงบอกว่าคัดตัวที่ดีที่สุดนะครับเอามาลง เอาตัวเดียวก็เกินพอแล้วแหละนะครับจริงๆผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากลงมากกว่านี้ก็แล้วแต่เหมือนที่ผมพูดไปไงครับแล้วแต่เราเนาะ โอเคกด next by กด install นะครับปัง ก็รอให้มันเสร็จเห็นไหมครับนี่ถ้าถ้าเราดูตรงนี้ก็คือของผมเนี่ยเห็นไหม โปรแกรมนี้เป็นสามสิบสองบิตมันจะขึ้นเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับเห็นไหมแต่ถ้ามันมันไม่ขึ้นเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก แสดงว่าโปรแกรมนี้เป็นหกสิบสี่บิต โอเคนะครับนี่คือหลักการดู แป๊บเดียวนะครับรอแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จแล้วโปรแกรมนี้มันไม่ใช่โปรแกรมใหญ่เราจะรันโปรแกรมใช้ไหมถ้ารันก็ติ๊กถ้าไม่รันก็กด finish ไป เสร็จแล้วครับโปรแกรมฟังเพลง